ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาหน้าเปื่อยกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้แอนจะมาแต่งหน้า everyday look ให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยจะใช้เจ้าตัว MERREZ'CA ตัวนี้เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายอยู่ในเซเว่นอีกตามเคยนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาช่วยบำรุงผิวได้ด้วยเป็น primer ให้เราได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกันแดดได้ด้วย แล้วก็เป็นรองพื้นได้ด้วยนะคะ ทุกคนเขาช่วยปรับผิวหน้าให้สว่างกระจ่างใส โอเคใดๆก็ตามนะแอนลงสกินแคร์ในตอนเช้าไปแล้วนะคะ ทุกคนหากถ้าใครอยากรู้ว่าสกินแคร์ตอนเช้าแอนใช้อะไรบ้างก็สามารถเข้าไปดูในคลิปได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอนจะแปะคลิปไว้ให้นะว่าเป็นคลิปตัวไหนนะคะ โอเคค่ะ ก่อนเข้าคลิปเนี่ยอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูคลิปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงเจ้าตัว MERREZ'CA Dewy Skin Makeup Base เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะแอนเป็นคนที่ความจำสั้นมากนะคะทำไมแอนถึงแบบว่าชอบอ่านชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆก็คือจำไม่ได้เว้ยอยากให้แอนท่องจำอะไรแอนจำไม่ได้นะ <laughs> น่าสงสารไหมชีวิตปลาทองเด้อแม่ อุ้ยอย่าบีบเยอะนะทุกคนเดี๋ยววู่วามนะค่อยๆลงนะคะค่อยๆบีบผลิตภัณฑ์ออกมาแต่น้อยนะคะทุกคนนี่พึบเขาเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนเป็นเนื้อสีเนื้อเป็นเนื้อสีแบบเนื้อสีคล้ายๆรองพื้นด้วยแล้วเขาก็อยู่ในหลอดเดียวกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะอืมอุ้ยมันดีอะทุกคนเกลี่ยง่ายด้วยนะเนื้อแบบเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมากแล้วก็เนื้อเขาไม่แห้งไวด้วยนะคะทุกคนชุ่มชื่นมากผิวยังชุ่มชื่นอยู่เลยนะเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวให้ดูตรงหน้าผากนะนี่หน้าผากจะเห็นชัดมากนะดูดิทุกคนดูเขาปรับสภาพผิวหน้าของเรานะให้สว่างแล้วก็ดิวอี้ด้วยทุกคนดูโอ้โหโหเฮ้ย เฮ้ยมันโอเคอ่ะ เหมือนจะชอบ ทุกคนแอนว่าแอนอาจจะเจอลูกรักคนใหม่แล้วแหละ
Okay. Yeah.
เนี่ย เกลี่ยให้ทั่วหน้า ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะทุกคน ฮ่อฮ่อ มันดีจิมจิมนะคะทุกคน และนี่ก็เป็น finish look นะคะของการลงเจ้า MERREZ'CA Dewy ตัวนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแอนจะให้ดูเนื้อเขาอีกทีนะทุกคน เนื้อเขาเป็นแบบ อุ๊ย ทำไมดีขนาดนี้ อุ๊ย MERREZ'CA ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาดีจริงๆนะคะทุกคน ดีมากๆด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอนจะให้ดูเนื้อใกล้ๆอีกทีนะ เห็นไหมทุกคนเนื้อเขาเป็นสีขาวแบบนี้นะ แล้วเหมือนเขาจะ ผสมเจ้าตัว รองพื้นมาด้วยทุกคนเห็นไหม เกลี่ยไปเกลี่ยมานี่เขาจะ ให้ความเป็นสีขาว ให้ความเป็นสีเนื้อด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันมีเหมือนสองสีใน ในหลอดในเนื้อเดียวกันนะคะ ทุกคนเกลี่ยไปเกลี่ยมาเขาจะให้ความ dewy นะคะ แล้วเขาก็จะให้ความสว่างกระจ่างใสบนใบหน้าด้วยนะคะ ทุกคน เฮ้ยมันดีมากๆเลยทุกคนดูหน้าแอนดี หน้าแอนฉ่ำแล้วหน้าแอนก็ dewy หน้าแอนก็ glow ด้วยนะคะ ทุกคนไม่ได้ให้ความเป็นคราบแต่อย่างใดนะ ชุ่มชื่นเกลี่ยง่ายนะคะ ชอบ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  โอเคค่ะ ทุกคนเรามาแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะแอนจะลงเจ้าตัว cream blush ของตัวเจ้า Bobbi Brown คนนี้นะคะ สีอันนี้เขาเป็นสี powder pink นะคะ เป็นสีเบอร์หกนะคะทุกคน สีน่ารักเวอร์ นี่ ป่าลงไป จนถึงใต้ตาเลยก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันนะคะ แป้งฝุ่นยังใช้ของเจ้าตัว Laura Mercier อยู่นะคะทุกคน แป้งตัวนี้เขาควบคุมความมันได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นคิ้วนะคะ คิ้วของแอนก็ยังใช้เจ้า อี ทู ดี ตัวนี้อยู่นะ อี ทู ดี แบบว่าปอกหายไปสองข้างแล้วนะคะ คิ้วมาแล้วค่ะทุกคน ต่อไปแอนจะมาแต่งตานะคะ เจ้าตัว Canmake ตัวนี้เลยนะคะ ใช้มาจน หลุมจะหายไปสองหลุมแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สีเขาให้มาประมาณนี้นะคะ นี่ น่ารักมากๆเลย ตามาแล้วนะคะทุกคนได้ประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่แบบแต่งง่ายๆนะคะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์อันนี้ก็ยังใช้ไลท์ฟอร์ดอยู่นะคะ ตัวนี้นะ มาแล้วค่ะ ไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ไปปัดมาสคาร่ามาแล้วนะคะทุกคน ต่อไปจะมาเก็บใต้ตานะ ด้วยเจ้าเคที่ดอนะคะ อันนี้เขาเป็นแป้ง ซี ซี นะคะทุกคน เอาไว้แอนซื้อมาไว้เก็บใต้ตานะ ใดๆก็ตามคือขอบตาดำมากแม่ ใดๆก็ตามคือขอบตาดำมาก เนี่ย พอเก็บใต้ตาแล้วก็สภาพดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนจะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาปัดแก้มด้วยเจ้า อยากวันนี้อยากใช้ NARS NARS Orgasm ตัวนี้เลยนะคะทุกคนนี่ Orgasm ของแอนตัวนี้สภาพของเขาก็จะ <laughs> ทาดา เขาจะให้ความ เห็นไหม สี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 ออกส้มๆนัวๆพีชๆสวยๆ ปัดออกมาแล้วเขาจะให้ความเงา บนใบหน้านะคะ ปัดลงไปจมูก กราม แล้วก็หน้าผาก ปัดไปให้ทั่วใบหน้าทุกคน แต่ว่าเน้นที่แก้มของเรานะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ลิปสติกเจ้าตัว Baby Bright กันนะทุกคน ตัวนี้หาซื้อในเซเว่นนะจ๊ะ แอนได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้น้องสักเท่าไหร่นะ <laughs> เอ้ยเขาเป็น Velvet Cherry นะคะทุกคน สี Velvet Cherry Blossom นะจ๊ะ เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคน เนี่ย เราแต่งหน้าไปในโทนเดียวกันเหมือนกันนะ ดูๆไปก็แต่งแบบแต่งเหมือนไม่ได้ค่อยตั้งใจจะแต่งเท่าไหร่ แต่แต่งไปแต่งมามันก็ออกมาเป็นลุคนี้นะคะทุกคน สีตาสีแก้ม สีปาก ก็แมทชิ่งกันอยู่นะคะ สีปากสวยไหม สีส้มน่ารักสดใสนะคะทุกคน อย่าลืมตามไปตามที่เซเว่นนะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็น everyday look นะคะของทางเรานะคะ ร่วงอีกแล้ว แอนมาแต่งหน้าด้วยเจ้า MERREZ'CA Dewy ตัวนี้ให้ดูนะคะทุกคนใครยังไม่เคยลองนะคะหากใครอยากลองก็วิ่งไปตามได้นะจ้าที่เซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะแอนใช้แล้วแอนชอบนะคะทุกคนใครอยากตามไปตามก็ตามไปตามได้นะคะเขาปรับผิวของเราให้สว่างกระจ่างใสนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นดีอยู่นะคะทุกคนแล้วก็แต่งหน้าง่ายมากๆเลยนะคะเหมาะกับทุกสีผิวนะเออเขาบอกว่าเขาจะปรับสภาพตามผิวของเรานะคะทุกคนใดๆก็ตามคือดีมากเวอร์มันดีมากแม่มันดีจริงๆนะคะทุกคนดีไม่ไหวแล้วนะคะดีจนต้องวิ่งไปตามนะโอเคค่ะหากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แอนด้วยนะคะสำหรับเจ้า MERREZ'CA Dewy ตัวนี้แอนใช้แล้วแอนชอบนะคะทุกคนแอนว่า แอนว่าแอนมีรางสังหรณ์ว่าแอนจะเจอลูกรักคนใหม่แล้วนะคะทุกคนใดๆก็ตามนะวิแป้งแป้งติด แป้งแป้งแป้งโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสีปากสวยไหม สีส้มน่ารักสดใสบ๊ายบาย